ทุ่งหญ้าที่ satisfy มากเหมือนคลื่นน้ำทะเลเลยเนาะวันนี้ผมอยู่กับผมจิมสุริยะนะครับวันนี้เรามาดูวิดีโอความพึงพอใจที่อยู่ใน TikTok กันนะครับเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยจะฟินมากๆเลยเอาเป็นว่าจะความพึงพอใจหรือจะห้ามว้าวหรือจะเป็นของสุดเจ๋งผมว่าใน TikTok มีให้เลือกสรรมากมายและมันก็สนุกมากไปดูกันที่คลิปแรกครับอันนี้เป็นคลั่งนะครับถ้าทุกคนไม่รู้จักมันไว้ปิดผนึกตาจดหมายที่แบบสำคัญสำคัญเนาะแต่วิธีการทำเนี่ยมันก็ใช้ความร้อนเพื่อละลายพอละลายปุ๊บผสมสีได้ที่ต้องการก็เอาไปปั๊มกับตาปั๊มนี่คือการละลายของมันและสีมันสวยมาก ชอบความแบบละลายหายไปแล้วก็กลายเป็นเนื้อเดียวกัน สวยงามโอเคคนนิดนึงให้สีมันแบบผสมกันนะตาผนึกประจำตระกูลต่างๆว้าว ดูยกออกฟรึบตระกูลสไปเดอร์แมนอย่างนั้นล่ะนี่เป็นปืนชนิดพิเศษที่เป็นปืนเลเซอร์เขาใช้ยิงเพื่อทำความสะอาดเนื้อไม้ประตูเก่าให้กลายเป็นเนื้อไม้ที่ยังไม่โดนเคลือบหรืออะไรแบบนี้อนาคตเขาก็จะเคลือบซ้ำเคลือบให้มันเป็นสีสดใสสดใสอะทุกคนแต่นี้ผมว่ามันช้าหรือเปล่าพี่แกบังคับเองเหรอมันดูเป๊ะเหมือนคอมพิวเตอร์เลยเนาะฝุ่นฟุ้งกระจายแน่นอนเส้นก๋วยเตี๋ยวมีหลายแบบมากอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเส้นก๋วยเตี๋ยวครับที่เขาเอามาทำ เพื่อพร้อมจะลวกแล้วก็กินเป็นแนวญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ Very good ใครเคยกินเส้นแบบนี้อย่าลืมบอกกันไว้ด้านล่างเครื่องตัดชีสเคยทำเครื่องจักรโรงงานแล้วมันมีหลายอย่างมากนี่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่ว่าทำแล้วมัน satisfy วึบ ข้างนอกมันแข็งมากนะทุกคนรู้ใช่แล้วสีสันมันก็สวยงาม amazing cheese หิวเลย <laughs> เทน้ำมันไปที่กระจกไม่ใช่น้ำมันอ่ะน่าจะเป็นกาวหรือเปล่า หลังจากนั้นวางกรอบที่ป้องกันการแตกสะท้อนหน้าคนทำเลยเนาะ อ๋อใช้ไฟ LED แบบพิเศษเพื่อที่จะทำให้มันยึดติดกันได้นานขึ้นลองสังเกตความสโลว์ของมันให้ดีอ่ะฮะ โอ้ <laughs> เหมือนช็อกโกแลตเลยผมหิวโกโก้เนี่ยผมผิดไหมเนี่ยน้องมันดูนุ่มนิ่มมันดูเป็นโกโก้แต่จริงๆมันคือขอดที่เป็นแบบลูกลังเขาเรียกอะไร <laughs> แปลกวะทำอาหารได้น่ากินมากกับคลิปทำอาหารริมน้ำโอ้ ผมเห็นคนมาคอมเมนต์กันเยอะนะว่าอยากให้ทำจิมริมนาแต่ว่านานั้นมันเกี่ยวไปแล้วทุกคนมันไม่ค่อยสวยอ่ะเดี๋ยวผมจะหาที่ใหม่ทำให้นะครับดูดิเขาผสมของอะไรไปก็ไม่รู้ แล้วใช้น้ำแบบนี้เลยนะ อู้แป้งมันคือแป้งหลังจากนั้นแกนวด นิ่มๆเลย แล้วก็เอาไปอบ อ๋อนี่ไงตัดเป็นชิ้นๆบดให้เป็นแบนๆเอาไปย่างบนแผ่นหินอุ้ย คิดถึงจิมริมนาจังเลยเขาจะทำเมนูอะไรเนี่ย หั่นพริกสับเอ้าเหรอหรือว่าเขาจะกินแบบเป็นชิ้นๆเลย อ๋อ คล้ายๆเบอร์เกอร์ทุกคนเป็นเหมือนซาลาเปาที่ไม่ใช่ซาลาเปาเป็นเบอร์เกอร์ที่ไม่ใช่เบอร์เกอร์ <laughs> ใครอยากลองกินบ้างอ่ะหิวกันแล้วล่ะสิไปหาอะไรมากินด้วยนะแค่ traffic cone ธรรมดา ที่ป้องกันรถรางครับกับ satisfy อย่างน่าเหลือเชื่อมันจะไหลมาโดนอยู่แล้วนิดเดียวแต่มันไม่โดนนะ อุ้ยขนลุกเวลาดูวิดีโอพวกนี้คุณรู้ด้วยเหรอว่ามันจะฟินขนาดนี้ฮะช่างสรรหาตัดก้อนหิน เป็นรูปทรงต่างๆโอ้มันขยับได้หมดทุกทรงเลยเหรอฮะเหมือนรูบิกเลยนะ เป็นภาพแอนิเมชันเฉยๆเนาะ เอ้า คืนทรงเดิมงงๆแต่ว่ามันก็เพลินดี คืออะไรอ่ะน้องแมวโผล่มาเป็นแมววิญญาณครับทุกคนภาพนี้เกิดจากโปรเจคเตอร์ น้องแมววิ่งตามจุดดูอีกครั้งซ้ำๆชัดๆเป็นน้องแมวที่โผล่ขึ้นมา เดินเลื้อยไปเลื้อยมายุบยิบเมียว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 ผมว่าถ้าเกิดเจอพวกนี้บนถนนเราจะต้องตกใจแน่ๆสิ่งลี้ลับมีอยู่จริงสินะเฮ้ยไม้จิ้มฟันธรรมดา โอ้เป๊ะเวอร์ไม้จิ้มฟันธรรมดาก็ทำให้เราฟินได้อย่างนั้นเหรอพอดีเลยนะกับที่รองแก้วน้ำน้องเต่ากัดผลไม้เป็นรูปทรงเฮ้ยเหมือนกุญแจอย่าแกล้งน้องได้ไหมแต่ไม่เป็นไรน้องก็อิ่มเนาะสงสารนะใครเลี้ยงเต่าบ้างผมเคยคิดอยากเลี้ยงนะแต่ว่าน้องน่าจะอายุยืนกว่าผมแต่ว่าการกัดของเขาก็อาจจะทำให้เราหิวได้ถ้ามันมีเสียงนะดังกรับกรับกรับ นี่คือภาพหยดน้ำที่ตกใส่ปลายยอดแหลมหลังจากนั้นค่อยๆกระจายวงออกตีวงออกเยอะๆและก็แตกตัวเป็นน้ำชิ้นเล็กๆอ้าวทุกคนมันฟินนะเนี่ยจากหยดน้ำกลมๆสามารถเปลี่ยนแปลงให้เป็นเส้นวงๆได้ไหลไปตามรูปทรงเขาถึงบอกให้ทำตัวเป็นน้ำเราจะได้อยู่ได้ทุกที่A good chucking คือยังไงนะ ยาแนว ระบายสี ทาขอบโอเคก่อนที่ผมจะฟินผมขอทำความเข้าใจก่อนมันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> คนรู้ไหมครับอันนี้ผมไม่รู้อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนทุ่งหญ้าที่ satisfy มากโอ้ เหมือนคลื่นน้ำทะเลเลยเนาะมันคือต้นอะไรอะมองอย่างนี้ก็ฟินดีอะแต่ถ้าลองได้ลงไปจริงๆผมว่าน่าจะคันทั้งตัวแน่นอนหญ้าแบบนี้เอาเป็นว่าเราดูมันเฉยๆก็พอให้มันฟินแค่ตรงนั้นอย่าไปนึกถึงความรู้สึกหลังจากที่เราได้ลงไปคันแน่นอนมันคือยาแนวอีกแล้วทุกคนไอเนี้ยเนี่ยถึงจะเข้าใจว่าเป็นยาแนวแต่สีดำๆเมื่อกี้ไม่รู้เป็นซิลิโคนกับยาแนว ก็ลูดไปตามทางนะครับเพื่อปิดขอบไม่ให้มีอะไรเข้าไปข้างในได้ไม่ให้ฝุ่นเข้าอะไรแบบเนี้ยอันนี้เป็นห้องครัวนะเขาทำในห้องครัว แล้วก็กรีดปรูดลูดออก มันโดนตรงนี้แหละทุกคนลูดออกโอเค โอเคโอเคพับไพ่แบบนี้ผมเคยทำกับโดมิโนแต่พอมันเป็นไพ่เยอะขนาดนี้เนี่ยโอ้ต้องใช้เวลานานมากแถมถ้ามีใบหนึ่งล้มทีหนึ่งไม่อยากจะคิดภาพที่ต้องเก็บแล้วก็ทำใหม่หมดเลยอ่ะ ยาวไหมเนี่ย โอ้ บางคนทำเป็นรูปสัญลักษณ์แปลกๆเลยนะบางคนทำเป็นรูปมือแบบ mini heart ก็ถือว่าสวยดีแล้วก็ฟินด้วยลอกเปลือกต้นไม้โอ้ เคยทำแต่กิ่งไม้เล็กๆนะนี่คือต้นอะไรเนี่ยยูคาเหรอทำไมเปลือกมันหนาขนาดนั้นราวกับว่าเปิดข้างในมาเนี่ยจะกลายเป็นแท่งนม stick อะที่เราสามารถ อย่างนี้ได้อะ <laughs> หิวหิวจริงๆหาข้าวกินเถอะจิม นี่คือการลอกน้ำแข็ง จากเสานะครับที่ติดน้ำแข็งนิดนึง แล้วมันก็ไหลลงแบบพรึดปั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 ดรู้สึกกันจะมีความสุขมากนะเนี่ยถ้าคิดว่าเกล็ดน้ำแข็งอันนั้นคือน้ำแข็งแห่งความอร่อยผมว่ามันก็น่าจะลองกินได้นะเพื่อความอิ่มของเรา โอ้ หัวแบบเจลลี่มันนิ่มมาก เตี้ยงแบบดึงดัง ดอกสุดท้ายดึง ทำหน้าทำตาบ้าบอ อาจจะมองไม่ออกว่านี่คือภาพอะไรแต่เขาบอกว่ามันคือ snail ครับหรือหอยทากนั่นเองตอนมันเลื้อยแล้วก็เดินผ่านตะแกรงแปลกๆเนาะมีเมือกอยู่ตลอดเวลามันไม่มีขาเลยต้องเคลื่อนที่แบบนี้เนาะคนชอบก็ชอบไปเลยคนหยีก็อาจจะหยีจากตรงเมื่อกี้น่ะถึงจะหยีอย่ากด dislike นะครับกดไลค์เลยกดไลค์เลยถ้าหยีโอเคไหม <laughs> ถ้าไม่หยีก็กดไลค์ด้วยขับเจ็ตสกีในซอกเขาที่มันเป็นทางคูน้ำนะผมว่าน้ำน่าจะไหลลึกด้านบนนี้นิ่งจัดๆเลยเหมือนในเรื่อง Star Wars ที่ว่าขับไปแล้วก็หลบซ้ายหลบขวาอะไรเงี้ยแล้วมันฟินนะ ถ้าเกิดชนขึ้นมานี่คนตามหาไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนแต่สวยจัง relax สุดๆน้ำมันกระเด้งครับ ฟึบปุ๊บปุ๊บเป็นคลื่นน้ำที่ริมทะเลสาบโอ้ ว้าวห้ามว้าว challenge นั่นแหละครับทุกคนนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอพึงพอใจใน TikTok นะครับถ้าคุณพึงพอใจหรือคุณว้าวก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ดราม่านะครับ